มาเที่ยวน้ำตก น้ำตก
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา ชมน้ำตกน้ำใสค่ะ <laughs> น้ำตกน้ำใส ใสอีหลีพี่น้องใสติ่งหลิง อยู่ใกล้ๆแถวกรุงเทพนี่ล่ะ แถวนครนายกค่ะ เป็นน้ำตกที่มี อ่าโขดที่มีที่บ่มีโขดหิน ที่เป็นหินหินก้อนเล็กก้อนน้อย หินคล้ายๆกับ อ่าที่อยู่แก่งคุดคู้นะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อค่ะ ว่า แถวกรุงเทพยังมีค่ะ ปกติน้ำตกนี่จะเป็นอ่าพะลานหินก้อนใหญ่ๆเนาะค่ะ แต่จุดตรงนี้เป็นที่พิเศษเนาะค่ะ พิเศษพิเศษมากๆ เขาจะมีหินแบบหินกลมๆเกลี้ยงๆหินหลากหลายลักษณะ หลากหลายค่ะ หลากหลายมากน้ำก็ใสเย็นดีดีบรรยากาศก็ อ่าเท่าที่เห็นเนาะค่ะ บรรยากาศก็ ร่มรื่นเนาะต้นไม้ใหญ่หลายค่ะ เดินทางเข้ามาในตรงนี้ประมาณ อ่า สามกิโลค่ะสามกิโลเนาะ ประมาณสามกิโลค่ะ เป็นทางทางเล็กทางน้อยค่ะ เขามาจากถนนใหญ่เนาะค่ะ เขามาจากถนนใหญ่ค่ะ ประมาณสามกิโลค่ะ มาถึงตรงนี้ ก็บ่ผิดหวังค่ะ น้ำตกใสน้ำใสนะคะ จะมีแอ่งเล็กแอ่งน้อยลึกบ้างนะคะ เพราะว่าจะเป็นแอ่งเนาะเป็นแอ่งถ้าถ้าที่น้ำไหลๆตรงนี้ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็จะมีตรงแอ่งที่มีโขดหิน อ่ามีโขดหินใหญ่ เดี๋ยวจะเก็บหิน หินเป็นก้อนๆกลมๆหินแบบหลากหลายชนิดมากนะคะ เป็นแก่งค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำตกกับจะเป็นมีแก่งเนาะเพราะที่เคยเห็นน้ำตกหลายๆที่เพิ่นจะเป็นพะลานหินแบบ ใหญ่ๆนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆจะมีเป็นหินกรวดนะคะ หินกรวด หินก้อนเล็กๆ หินกลมๆ คล้ายๆอยู่อยู่ที่ผู้ใดเคยไปแก่งคุดคู้นะคะ แก่งคุดคู้น่ะก็จะมีหินแบบประเภทเดียวกันจ้ะ เพิ่งจะเคยเห็นแบบว่าน้ำตกแถวแถวจังหวัดนครนายก จะมีจะมีแบบหินจะมีแบบจังซี่นะคะ จะบ่ได้เป็นพะลานหินใหญ่ๆเนาะเพิ่นจะเป็นหินกรวดหินหยังนะคะทุกคนจะ แบบว่าสวยงามเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งก้อนหินเพิ่นค่ะ นี่จะเป็นก้อนหินลักษณะจังซี่นะคะหลายนะคะ เป็นเหลี่ยมๆเป็นกลมๆเกลี้ยงๆจังซี่ค่ะ
งาม
หลากหลายเนาะ ทั่วทั้งคลองเลยค่ะ ทั่วทั้งคลองทั้งเส้นทั้งสายของน้ำตกนะคะ จะมีจะมีแบบนี้ค่ะ จะมีหินแบบนี้ หินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่ๆก็มีค่ะ ก้อนใหญ่ๆก็มีเนาะ เป็นอะไรที่อ่าหาชมได้ใกล้ๆกรุงเทพเนาะ แต่ก่อนจะเจอหินพวกแบบนี้ก็ มีที่แถวแก่งคุดคู้เนาะค่ะ ที่อยู่จังหวัดเลยนะคะ อยู่ทางพุ่นเนาะ แถวแก่งนู้นทางไง ทางไปทางหนองคายพุ่นนะ
น้ำเย็นมาก
นะคะ ก็เก็บบรรยากาศร่มรื่นสวยๆเนาะค่ะ คนไหนที่อยากปลีกวิเวกนะคะ แถวนครนายกก็ยังมีนะคะ คนก็ไม่เยอะมาก นี่ก็เป็นวันหยุดค่ะ